เ็กกนกจิ้นะคะเป็นผ่วมในยการของนอตตี้บายอลิซาเบธครามอันนี้เนี่ยไปให้ผู้ใหญ่ที่อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะเพราะว่าเป็นสิ่ง,งานล้ำค่างานที่มีคุณค่าเป็นฝีมือไทย,ไทยแล้วก็ลายไทยนี่ก็เหมาะกับการที่จะสื่อให้เห็นถึงว่าเออเป็นผลงานของคนไทยนะแล้วก็เป็นความปรารถนาดีจากเราซึ่งอยู่ที่เมืองไทยจะส่งไปถึงที่สวิตเซอร์นด์มีเขียนว่า Ma d ด in Thailand ด้วยเพราะฉะนั้นก็ได้รู้ว่าเป็นฝีมือคนไทย ที่ประกอบขึ้นมาทั้งหมดนี้ทั้งการวาดลายแล้วก็ตัวมุ้งที่นํามาประกอบนี้ด้วยเช่นกันค่ะมันเป็นมอบให้เป็นของขวัญที่ผู้ใหญ่โดยเฉพาะเไม่ว่าจะในเมืองไทยหรือว่าต่างชาตินะคะการหีบห่อท,ที่ที่ทามานะคะเป็นลายแบบไทยๆเลยแล้วก็จริงๆลายน้ําตรงเนี้ยเป็นลายที่มีอยู่อยู่ในจานด้วยนะคะเป็นความตั้งใจมีความที่ผิดท,ท,ที่ถีพที่ถันในการเลือกของที่สวยงามมาให้แล้วก็มีคุณค่าด้วยะคะ่ะ